NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวที่ไม่น่ารักซะแล้ว
อืม
เพราะเป็นข่าวที่มีผู้หญิงค่ะถูกอดีตแฟน
ค่ะ
ขู่ฆ่าคุกคามตามทุบรถว่าอย่างนั้นค่ะ
อืม
ล่าสุดค่ะยังตามหาตัวไม่เจอนะคะแล้วเขาเนี่ยพร้อมทำลายชาวบ้านทุกคนเข้ามายุ่งแถมจะขู่เผาร้านด้วยค่ะ ที่สภ.พลจังหวัด KHONKAEN ค่ะนางสาวเจษฎาพรชัยเจริญหรือว่าหญิงค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่สองตำบลโนนข่าอำเภอพลจังหวัด KHONKAEN ค่ะนำรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda สกูปปี้ไอสีแดงทะเบียนหนึ่งกไก่ออ่างขีดสี่ศูนย์สามหก KHONKAEN ค่ะซึ่งมีสภาพที่บังโคลนหน้าไฟหน้าเนี่ยแตกพังเสียหายค่ะเบาะก็ถูกกรีดจนขาด
ค่ะ
พร้อมทั้งข้อความในแชท เฟซบุ๊ก ที่ถ่ายเอกสารไว้นะคะเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทชวรัตน์สิงโตค่ะสวสอบสวนสภ.พลเพื่อให้ทำการสืบสวนสอบสวนจับกุมนายณัฐพงษ์พรหมโสภาหรือว่าป๊อกอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวบ้านหัวนาตำบลโนนข่าอำเภอพลจังหวัด KHONKAEN ค่ะซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเล่าว่าตนเองเนี่ยทำงานเป็นพนักงานประจำร้านขายคอมพิวเตอร์ในเมืองพลค่ะ เคยมีสามีแต่ว่าเลิกกันไปหลายปีละ
ค่ะ
ตนเนี่ยก็มีลูกติดหนึ่งคนค่ะเป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบต่อมาค่ะได้คบหากับแฟนเนี่ยที่เป็นนายป๊อกเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วก็ทำงานเป็นพนักงานที่คาแคร์แห่งหนึ่งในเมืองพลค่ะ
ซึ่งสองคนนี้นะคะน้องเมย์เขาอยู่ด้วยกันมาปีกว่าแล้วค่ะแต่ว่าหลังจากที่เห็นนายป๊อกเสพยาบ้าในห้องพักหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีการติดพนันออนไลน์อย่างหนักนะคะ อีกทั้งยังมีการทำร้ายร่างกายอีกหลายครั้งด้วยค่ะ ก็เลยขอร้องให้กับนายป๊อกเนี่ยว่าเลิกเสพยาบ้าได้ไหม แล้วก็เลิกเล่นการพนันเถอะ แต่ว่านายป๊อกทำให้ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกเลิกกับนายป๊อกไป แล้วก็ตนเองเนี่ยก็เลยกลับบ้านไปอยู่กับแม่ ต่อมานะคะนายป๊อกได้มีการตามง้อขอคืนดีค่ะ แต่ว่าตนไม่คืนดีด้วย แล้วก็ตามราวีต่อมาค่ะ พร้อมกับขู่ว่าอย่าให้เจอนะ ว่าอยู่กับผู้ชายคนไหน
อือหือ
จะฆ่าทิ้งให้หมดเลย เออ แล้วก็ยังขู่ลูก ขู่ฆ่าลูกสาววัยสี่ขวบ ซึ่งเป็นลูกติดของตนอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
กระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา หลังเลิกงานนี้นะคะ ตนก็เลยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาฝากไว้ที่หน้าร้านของพี่สาวค่ะ แล้วก็ขี่รถไปกินข้าวกับเพื่อนที่บ้านเพื่อน
ค่ะ
ประมาณสี่ทุ่มกลับมาเอารถมอเตอร์ไซค์พบว่ารถไม่อยู่แล้ว เออ รถอยู่อยู่ค่ะแต่ว่าล้มอยู่ข้างถนน
อ้าว อ๋อ
แล้วก็ถูกทำร้ายเสียหาย ก็เลยสอบถามกับคนระแวกดังกล่าวนะคะ เขาบอกว่านายป๊อกนี่แหละเป็นคนทำ แล้วก็ไม่มีใครกล้าห้ามนะคะ เพราะว่ากลัวนายป๊อกทำร้าย ก็เลยได้เอาหลักฐานเนี่ยมาแจ้งความให้กับตำรวจสภ.พลต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันค่ะ
ล้อหลังจะแบนล้อหน้าจะโดน ล้อหน้าจะโดนไอ้ มีดแทงอะค่ะ มีดเสียบ
อ๋อ
แล้วก็เบาะรถจะ เหมือนเอามีดกรีด
ล้อหน้ามีมีรอยของมีคมแทงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรามั่นใจว่าเป็นป๊อกทำ
ใช่ค่ะ
ด้วยด้วยข้อความที่เขาแชทมาอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนบอกด้วยน้องร้านคาราโอเกะก็บอกว่าเป็นผู้ชายตัวสูง
อืม
แล้วก็พี่ที่ร้านอินดี้ก็บอกว่าเป็นคนนี้แน่ค่ะ
อืม ค่ะ และทีนี้